สวัสดี วันนี้คุณต้องการเข้าถึงความทรงจำไหน ไม่มีปัญหา แค่เดินผ่านประตูนั้นก็พอ ความทรงจำที่คุณเห็นในตอนนี้คือวันที่ 4 ตุลาคม 2043 นั่นคือวันนี้เมื่อ 40 ปีที่แล้ว ช่างเป็นวันที่ข้างนอกสดใสจริงๆ พระอาทิตย์ส่องแสงจ้า เด็กๆวิ่งเล่นในสวนสาธารณะ คุณสามารถได้ยินเสียงเห่าดังมาจากสุนัขที่เล่นกับเจ้าของ ใบไม้บนต้นไม้เริ่มร่วงหล่น มันเป็นใบไม้สีเหลืองทองอยู่ใต้เท้าของคุณ คุณดูนาฬิกา ตอนนี้บ่าย 3แล้ว คู่เดทของคุณควรรออยู่ที่นี่ ครู่ต่อมา คุณได้ยินเสียงใบไม้แห้งถูกเหยียบดังขึ้นข้างหลังคุณ คุณหันกลับไป และเธออยู่ที่นั่นไง ผู้หญิงในฝันของคุณ ซึ่งไม่ใช่ว่าคุณรู้อยู่แล้วหรอก วันนี้ในปี 2083 เธอนั่งอยู่ข้างๆคุณบนโซฟา และดูความทรงจำแห่งรักแบบเดียวกับคุณ พร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า ในบ้านที่คุณทั้งคู่อาศัยอยู่มาหลายปีแล้ว แค่คุณทั้งสองคนและสุนัขของคุณ ในปี 2021 สิ่งที่ดีที่สุดเวลาคุณต้องการย้อนความทรงจำเก่าๆคือการเล่นวิดีโอบนโทรศัพท์ของคุณ คุณไม่สามารถอัปโหลดความทรงจำออนไลน์หรือแม้แต่ไปยังฮาร์ดไดรฟ์ได้ แน่นอนคุณอาจจะฝันถึงเรื่องนี้ หรืออาจจะดูหนังล้ำยุคเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไมใครๆก็อยากอัปโหลดสมองของตัวเองล่ะ บางทีหนึ่งในความรู้สึกที่เลวร้ายที่สุดของคุณคือการลืมว่าคุณวางของบางอย่างไว้ที่ไหนก็ได้ จำได้ไหมว่าครั้งหนึ่งตอนที่คุณดูทีวีอยู่แล้วรีโมทของคุณก็เหมือนมีขาและวิ่งไปที่ไหนสักแห่ง มันเกิดขึ้นกับทุกคน ใต้โซฟา ในห้องนั่งเล่น ใต้ทีวี รีโมทอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คุณหยุดทีวีชั่วคราวเพราะคุณรู้สึกหิว แต่เมื่อคุณกำลังจะโยนรีโมทลงบนโซฟา มันก็หล่นจากมือคุณ และคุณก็เตะมันเข้าใต้โซฟาโดยไม่ตั้งใจ คุณพูดว่า เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังแล้วกัน แล้วคุณก็ไปทำอย่างอื่น อย่างการเดินเข้าไปในครัวเพราะหิว แล้วก็กินแซนด์วิชอร่อย คุณลืมทุกอย่างเกี่ยวกับรีโมท ในอีก 5 นาทีต่อมา ในที่สุด เมื่อคุณกลับไปที่ห้องนั่งเล่น คุณก็ยังไม่เจอรีโมท ได้เวลาคลานแล้วเริ่มภารกิจการค้นหาแล้ว หากคุณสามารถอัปโหลดความทรงจำของชั่วโมงที่ผ่านมาไปยังคอมพิวเตอร์หรือบัญชีคลาวด์ได้ ในไม่ช้า คุณคงรู้ว่าเจ้ารีโมทนั้นวิ่งไปที่ไหน แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ก้าวไปอีกขั้นล่ะ จะเป็นอย่างไร ถ้าคุณสามารถอัปโหลดความทรงจำและข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในสมองของคุณ ให้อยู่ในรูปแบบดิจิตอลได้ ตลอดการฟังดูยาวนาน และหากสติจิตสำนึกของคุณถูกอัปโหลดไปยังอุปกรณ์ที่คงอยู่ตลอดไป คุณก็อาจจะกลายเป็นอมตะได้เช่นกัน ฤดูกาลจะผ่านไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และโลกก็จะเปลี่ยนไปจนรับรู้ไม่ทัน ไม่กี่พันปีนับจากนี้ ความเป็นจริงที่เรารู้อาจจะแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ผมกำลังพูดถึงรถยนต์ที่บินได้ ตึกระฟ้าที่สูงทะลุผ่านก้อนเมฆ ถนนคดเคี้ยวมากมายราวกับฉากในภาพยนตร์ไซไฟ มีการสร้างเมืองใต้น้ำเพราะไม่มีใครสร้างบนบกอีกต่อไป ทักทายเพื่อนบ้านของคุณที่เป็นฉลามหน่อยสิ การเป็นอมตะหมายความว่าคุณสามารถดูชีวิตของคุณดำเนินไปได้เหมือนรายการทีวี หากว่าไม่มีการยกเลิก มันเป็นซิทคอมที่ไม่มีวันจบ และคุณก็คือนักแสดงตลอดไป ถ้าอย่างนั้นมันก็ยังคงเป็นคุณอยู่ไหม คุณจะยังสามารถควบคุมตัวเองได้หรือไม่ หรืออุปกรณ์ที่คุณอัปโหลดนั้นกำหนดว่าคุณเป็นใคร คุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป แต่จะเป็นคุณหรือเป็นคุณร่างก๊อปปี้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นร่างก๊อปปี้กันล่ะ ตามหลักการแล้วคุณก็ยังเป็นคุณ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆ และคุณยังควบคุมความคิดของตัวเองได้ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนไปก็คือ แทนที่จะอาศัยอยู่โดยมีร่างกายที่มีผิวหนังและอวัยวะทั้งหลาย คุณจะอาศัยอยู่ในเครือข่ายและฮาร์ดไดรฟ์เพียงตัวเดียว นี่จะทำให้คุณเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือเปล่านะ หรือคุณจะยังเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าคุณได้รับการปลูกถ่ายสมองที่แท้จริงของคุณไปยังหุ่นยนต์ หรือความคิดของคุณถูกดาวน์โหลดลงในแฟลชไดรฟ์ขนาดใหญ่ไหม เราทุกคนอาจจะอยู่ร่วมกันบนโลกใบใหม่ที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นที่ที่ความจริงเสมือนคือความจริง มันจะเป็นยังไงนะ วันและคืนเป็นอดีต ตื่นตัวและกระตือรือร้นทุกช่วงเวลา เนื่องจากคุณไม่มีร่างกาย จึงไม่จำเป็นจะต้องพักผ่อน ส่วนเวลานั้นค่อนข้างไร้ความหมาย อินเทอร์เน็ตอาจจะเปลี่ยนแปลงเกือบทุกวินาทีในชีวิตของคุณ ตอนนี้ทุกอย่างเป็นการสัมผัส คลิก และเสร็จสิ้น นั่นเป็นเพราะเทคโนโลยีได้ถูกพัฒนาและผลักดันตัวเองมากกว่าที่เราจินตนาการได้ ดังนั้น บางทีการอัปโหลดตัวตนที่แท้จริงของเราไปยังคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตไม่ใช่ความคิดที่ล้ำยุคอะไร นักวิทยาศาสตร์มากมายในปัจจุบันก็กำลังมองหาวิธีที่จะทำมันให้ได้ในตอนนี้อยู่ คุณสามารถสร้างโลกที่แตกต่างกันได้มากมายเพื่อความพึงพอใจของคุณ หากคุณเคยอัปโหลดลงไป ถ้าคุณชอบอวกาศและใฝ่ฝันจะนั่งยานอวกาศไปสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ คุณก็ทำได้เหมือนกับการบูต VR แต่ไม่ต้องใส่เครื่อง VR เนื่องจากสติของคุณอยู่ที่นั่นแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือการเดินผ่านประตูหนึ่งในหลายพันบาน แล้วออกไปผจญภัยครั้งใหม่ที่แตกต่างไปจากปัจจุบัน คุณเปิดประตูและมีแสงจ้าส่องมา มันสว่างมากจนทำให้คุณต้องหลับตา ทันทีที่คุณลืมตาอีกครั้ง คุณอยู่ในโลกใบใหม่ของตัวเองแล้ว คุณกำลังขี่ยานอวกาศไปดาวพฤหัสบดี โดยยานนี้เต็มไปด้วยทุกๆสิ่งที่จำเป็นและคุณต้องการ คุณเป็นคนที่ชอบกินของหวาน แน่นอนว่ามีตู้ที่เต็มไปด้วยขนมทุกอย่างเท่าที่จะหาได้อยู่ในนั้น มันดูเหมือนว่ามันจะไม่มีวันหมดเลยล่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหน ก็แค่มาหยิบมัน และคุณก็กลับมากินได้เรื่อยๆ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องฟันผุเลย เพราะคุณอยู่ในรูปแบบดิจิตอลเต็มตัว สิ่งอื่นที่คุณต้องการก็หามาได้สระว่ายน้ำหรอ เอาไปเลย ร้านอาหารโปรดของคุณล่ะ อยู่นั่นไง คุณต้องการเชิญเพื่อนของคุณให้มาด้วยใช่ไหม ไม่ต้องห่วง แค่ส่งคำเชิญไปให้ แล้วพวกเขาก็จะเดินผ่านประตูเดียวกับคุณเข้ามา ยานอวกาศของคุณขับผ่านพื้นที่ขนาดใหญ่ และในยานที่ใหญ่โตของคุณนั้นมีเพื่อนของคุณยืนอยู่ข้างๆคุณ หากคุณชอบอะไรที่แฟนตาซีกว่านี้ และต้องการไปยังดินแดนที่เต็มไปด้วยเอลฟ์ คุณก็สามารถทำได้ มันเป็นเหมือนวิดีโอเกมที่เต็มไปด้วย NPC แต่ NPC เหล่านี้ไม่เพียงแค่ทำตามระบบที่วางแผนไว้ล่วงหน้าเพียงไม่กี่อย่าง แต่พวกเขานั้นถูกติดตั้งด้วย AI ใหม่ล่าสุดที่สามารถแสดงอารมณ์ได้ด้วย ลองนึกภาพดินแดนกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยเอลฟ์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายดู และลองจินตนาการถึงมิโนทอร์เหล่าผู้คนที่มีหูและหางแมว หรือแม้แต่คนที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ดินแดนแห่งนี้ต้องการฮีโร่ และคุณ คนที่มาจากไหนสักแห่งได้มาที่นี่เพื่อช่วยดินแดนนี้ คุณได้รับพลังวิเศษตามบุคลิกของคุณ หากคุณรักการว่ายน้ำในโลกนี้ คุณจะสามารถควบคุมน้ำและสร้างคลื่นได้ตามต้องการ แถมยังสามารถเล่นเซิร์ฟได้ทุกที่ที่คุณต้องการไปด้วย คุณชอบเครื่องบินหรอ ตอนนี้คุณบินได้แล้ว คุณชอบเบอร์เกอร์หรอ มีพลังพิเศษอะไรดี คุณเริ่มต้นในเมืองเริ่มต้นเช่นเดียวกับเกม RPG แนวแฟนตาซีอื่นๆ และคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในตอนแรก คุณสามารถสาดน้ำได้เพียงไม่มากนัก แต่เมื่อคุณออกผจญภัยและฝึกฝนมากขึ้น คุณก็ปลดขีดจำกัดของตัวเอง ในตอนท้าย คุณจะสามารถควบคุมแม่น้ำทั้งสายให้ว่างเปล่า และบังคับมันไปในทิศทางใดที่คุณต้องการก็ได้ ถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้น เพราะคุณแค่อยากพักผ่อนแล้วก็มาลองมีเกาะส่วนตัวดีไหม คุณเป็นเจ้าของเกาะบาฮามาสเล็กๆ มันมีแท็บเล็ตขนาดเล็กที่ช่วยคุณควบคุมทุกอย่างได้ จู่ๆ คุณก็เริ่มคิดถึงเทศกาลวันหยุดฤดูหนาวหรือเปล่า ไม่เป็นไร แค่แตะนิดๆหน่อยๆ และไม่กี่วินาทีต่อมาก็เรียบร้อย หิมะ การตกแต่งต่างๆ ดนตรีช่วงวันหยุด และที่ดีที่สุดคือไม่ต้องขุดหิมะทางเข้าบ้านด้วย <laughs> แล้วบ้านในปล่องภูเขาไฟล่ะ ไม่ต้องห่วงไป คุณสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ ดังนั้นลาวาจึงไม่ได้ร้อนขนาดนั้น กระท่อมไม้เล็กๆของคุณอยู่ที่กลางภูเขาไฟ จึงประหยัดปลอดภัยหายห่วง คุณสามารถทำให้มันลอยอยู่ในแมกมาร้อนๆ ลอยอยู่เหนือมัน หรือทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ลาวาสามารถทำหน้าที่เหมือนน้ำได้ ดังนั้นมันจึงปลอดภัยที่จะลงไปว่ายในนั้น แค่จินตนาการขึ้นมาซะ จากนั้นก็เลือกประตู
ประโยคภาษาอังกฤษเช่น apple of one's eye butterflies in your stomach หรือ fall head over heels ประโยคพวกนี้เป็นวิธีการบอกว่าคุณกำลังตกหลุมรักทั้งนั้น ความรู้สึกนั้นช่างท่วมท้นเสียจนทำให้ใจเราเต้นแรงกว่าเดิม ฝ่ามือก็เปียกชุ่ม และแม้ว่าเราจะคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจ มันก็เกิดขึ้นในสมองเราได้มากเท่าๆกันเลย นี่คือซาร่า เราจะตามติดเธอไปเพื่อดูเรื่องวิทยาศาสตร์ของความรักกันอย่างละเอียด ไม่ได้แอบตามนะ แค่ตามเฉยๆ เธอกำลังออกเดทครั้งแรกกับชายที่เธอพบบนแอปหาคู่ เธอใช้เวลาทั้งเย็นเพื่อคิดว่าจะใส่ชุดอะไรดี และเมื่อถึงเวลาไปพบคู่เดทของเธอ เธอก็รู้สึกหน้ามืดวิงเวียน เพราะว่าท้องของเธอปั่นป่วน เราส่วนใหญ่นึกภาพความรู้สึกนี้ออก ซึ่งนักจิตวิทยาเรียกว่า anticipation หรือการตั้งหน้าตั้งตารอ <laughs> โดยวิทยาศาสตร์อธิบายไว้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะสมองเราจะปล่อยคอร์ติซอลออกมาในปริมาณมาก ซึ่งรู้จักกันดีว่าเป็นฮอร์โมนความเครียด การปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอลทำให้เราเข้าสู่โหมดไม่สู้ก็ตาย นั่นแปลว่าหากคู่เดทเธอมาสาย 20 นาทีแล้วไม่ส่งข้อความบอกซาร่าพร้อมคำอธิบายแล้วก็เธออาจจะเดินออกจากร้านไปอย่างไวที่สุดเท่าที่ไวได้ การเดทนั้นอาจจะซับซ้อนหน่อยสำหรับระบบของเรา เพราะว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ ซาร่าจะชอบทอมไหมเนี่ย ทั้งคู่ต่างก็เสี่ยงอะไรสักอย่างด้วยการไปอยู่ตรงนั้น แต่เพราะทุกความเสี่ยงนั้นล้วนมีผลกับเรา การตกหลุมรักก็เลยไปกระตุ้นอีกส่วนของสมอง ส่วนนี้เป็นที่รู้กันว่าเป็นส่วนที่ให้รางวัลและการตอบแทน หรือเรียกกันว่า ventral tegmental area ย่อว่า VTA เมื่อมีการกระตุ้น VTA เราจะรู้สึกเต็มอิ่มและรู้สึกมีแรงผลักดัน เรากระตุ้น VTA เมื่อเรากินอะไรหวานๆและอร่อย หรือเมื่อเราดับความกระหายน้ำ แต่ว่ามีการหลอกมันได้ด้วย กลายเป็นว่าทอมไม่มาตามนัดเดท แล้วซาร่าก็รู้สึกว่าโดนเท จังหวะนี้ VTA ก็ทำงานอย่างหนัก ส่วนนี้ของสมองทำหน้าที่ให้เรารู้สึกอยากได้อย่างหนัก และเราก็รู้ที่เขาว่ากันว่าเราต่างก็อยากได้สิ่งที่เราไม่มี แต่ซาร่าลองอีกรอบ เธอไปออกเดทใหม่ และได้พบกับเดฟ กลายเป็นว่าคู่นี้เข้ากันได้ดีเลย หลังจากออกเดทกัน2-3ครั้ง ซาร่าคิดถึงแต่เดฟทุกลมหายใจ ที่จริงแล้วเธอคิดถึงเขามากกว่า 80% ของช่วงเวลาที่เธอตื่น และนี่เป็นเรื่องปกติมากๆ ตามที่นักประสาทวิทยาด้านพฤติกรรมอย่างดรซานดราแลงสแลกบอกไว้ คนเราที่อยู่ในภาวะตกหลุมรักช่วงแรกๆ จะคิดถึงคนรักของตัวเองสูงสุดถึง 90% ของเวลาที่มี ใช่ การตกหลุมรักเหมือนการหลงน่ะ ความหลงนี้จะยิ่งทวีความแรงขึ้นเมื่อ VTA ปล่อยสารสื่อประสาทที่ทำให้รู้สึกดี ชื่อว่าโดปามีนออกมาก ได้โดปามีนเท่าไหร่ก็ไม่พอ จังหวะนี้ซาร่าเริ่มรู้สึกมีความสุขล้น แล้วก็ยิ่งอยากอยู่ใกล้ชิดเดฟ ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาทำให้เธอพอใจได้หมด และตอนนั้นเองที่เธอเชื่อว่าเธอได้เจอชายที่สมบูรณ์แบบเขาแล้ว เหตุผลที่ว่าทำไมซาร่ากับเดฟคลิกกันสามารถอธิบายได้ด้วยสารเคมีในสมอง หนึ่งในเหตุผลที่ว่านั้นก็เป็นเพราะว่าฟีโรโมนที่รู้จักกันดี ทั้งสองฝ่ายสามารถจับทางฟีโรโมนกันได้ ซึ่งมันคือสัญญาณเคมีตามธรรมชาติที่ส่งข้อมูลทางยีนที่สำคัญ หรือแม้แต่ข้อมูลด้านร่างกาย โดยพื้นฐานแล้วสมองของพวกเขาจะเข้าใจว่ายีนของทั้งคู่เข้ากันดี ซึ่งก็จะไปเน้นการผลิตเอสโตรเจนในกรณีของซาร่าและเทสโทสเตอโรนในกรณีของเดฟ ที่ระยะนี้ทั้งสองคนจะมองกันว่าต่างฝ่ายนั้นดีหมดจด ระยะข้าวใหม่ปลามันเกิดขึ้น เพราะว่าส่วนของสมองที่ทำงานด้านนี้จะพูดดังกว่า prefrontal cortex หรือเยื่อหุ้มสมองส่วนหน้าซึ่งควบคุมความสามารถเราในการคิดวิเคราะห์ ดังนั้นเราจะไม่สามารถวิจารณ์คนรักเราได้เลย แต่มันจะไม่เป็นแบบนี้ไปถาวรนะ เมื่อเวลาผ่านไปซาร่าและเดฟก็เริ่มแบ่งปันความลึกซึ้งหรือแม้แต่มีกิจวัตรประจำวันร่วมกัน ตอนนี้พวกเขาเข้าสู่ระยะใหม่ของความสัมพันธ์แล้ว เรียกว่าเป็นการผูกพันหรือความรักที่เห็นอกเห็นใจร่วมกัน ตอนนี้สมองของเราจะเริ่มปล่อยออกซิโทซินและวาโซเพรสซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้คู่ผูกสัมพันธ์กัน พวกเขาจะส่งสัญญาณความไว้ใจ ความรู้สึกของการสนับสนุนกัน และมีความผูกพันแบบแยกกันไม่ขาด พวกเขาจะรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์มากขึ้น และพวกเขาก็รู้ด้วยว่าสามารถไว้ใจพึ่งพากันได้เพื่อสร้างอนาคตแสนสุขร่วมกัน สิ่งนี้เองที่ทำให้ความรักแบบโรแมนติกนั้นเหมือนรักแบบอื่นๆ เพราะฮอร์โมนพวกนี้สามารถช่วยทำให้ครอบครัวหรือมิตรภาพผูกพันแน่นแฟ้นกันได้ นี่คือผลข้างเคียงของการปล่อยฮอร์โมนออกซิโทซิน ตอนนี้ซาร่ากำลังมีปัญหาที่ทำงาน เพราะบริษัทเธอกำลังลดพนักงานออกครึ่งหนึ่ง ทุกคนในบริษัทก็กลัวว่าตัวเองจะโดนไล่ออก และความเครียดของทุกคนก็พุ่งปรี๊ด แต่ซาร่าสามารถควบคุมความเครียดตัวเองได้ ด้วยความที่เธออยู่ในความสัมพันธ์ที่จริงจังและไม่ฉาบฉวยทำให้เธอรู้สึกจิตใจสงบขึ้น และเธอเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าสมองเธอคอยปล่อยฮอร์โมนออกซิโทซินออกมาเรื่อยๆ มีการวิจัยหนึ่งในปี 2019 แสดงให้เห็นว่าความรักแบบโรแมนติกที่จริงจังสามารถทำให้คนทนความลำบากต่างๆได้มากขึ้น งานวิจัยนี้ได้ขอให้คน 102 คนเอามือจุ่มลงไปในน้ำที่เย็นเป็นน้ำแข็งอยู่ 2-3 นาที และจากผู้ร่วมวิจัยทั้งหมดคนที่มีความสัมพันธ์แบบจริงจังดูเหมือนจะเครียดน้อยกว่าหรือเจ็บน้อยกว่า แม้แต่คนที่คู่รักไม่ได้มาอยู่ข้างๆตอนทำการทดลอง การได้นึกภาพคู่รักก็เพียงพอให้อดทนแล้ว นั่นแหละนะรักแท้ใช่ไหม มีเรื่องแปลกๆอื่นๆเกิดได้อีกนะเวลาคุณรักใคร อย่างเช่นการส่งกระแสจิตเป็นต้น นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ แต่นักวิจัยเรียกมันว่า neural synchrony ซึ่งแปลว่าคู่รักมีแนวโน้มจะแบ่งปันลักษณะการคิดที่เหมือนกัน ศาสตราจารย์โซอี้โดนัลสันที่เป็นคนทำการวิจัยนี้บอกว่ายิ่งคู่รักผูกพันเชื่อมโยงกันมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งแสดงความคล้ายคลึงกันออกมา มีอีกงานวิจัยที่ยังแสดงให้เห็นด้วยว่าคู่รักหลายคู่สามารถมีจังหวะการเต้นหัวใจเหมือนกันอีกเวลานอนข้างๆกัน และเปล่าเลยไม่ใช่มีแค่มนุษย์เราที่สามารถตกหลุมรักและสามารถมีประสบการณ์ตามที่เราบอกไปได้สัตว์บางประเภทก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันรู้สึกถึงความผูกพันซึ่งกันและกันได้ตัวอย่างเช่นนกอัลบาทรอสจะกลับมาหาคู่เดิมของมันตลอดชีวิตมันย้ายถิ่นฐานตลอดทั้งปีแต่ก็จะกลับมายังจุดเดิมซ้ำๆที่มันเจอคู่ของมันแล้วก็ทักทายกันอีกรอบทีนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ระยะข้าวใหม่ปลามันจะจางหายไปและสมองส่วนหน้าก็จะได้ทำหน้าที่ของมันสักทีการคิดวิเคราะห์และตัดสินเกิดขึ้นอีกครั้งและทั้งคู่ก็เริ่มจะเห็นข้อเสียของคนรักซาร่าไม่ชอบที่เดฟทิ้งถุงเท้าเกลื่อนทั่วอพาร์ตเมนต์อยู่ตลอดและเดฟก็คิดว่าซาร่าดู Netflix มากเกินไปเรื่องของเรื่องคือบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็กลายเป็นว่าเกินจะรับได้และความสัมพันธ์อาจจะจบลงได้ง่ายๆเลย และที่น่าแปลกใจพอกันก็คือการเลิกกันก็มีสมองเป็นตัวจัดการเช่นกัน ถึงแม้ซาร่าจะคิดว่าเธอทำถูกแล้วตอนที่เลิกกับเดฟ แต่เธอก็รู้สึกเหมือนเจ็บทางร่างกายไปด้วย นั่นก็เพราะว่าการอกหักใจสลายนั้นไปกระตุ้น insular cortex ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ตีความความเจ็บปวด แต่ insular cortex ไม่สามารถแยกความเจ็บทางอารมณ์จากความเจ็บทางร่างกายได้ ดังนั้นการอกหักก็อาจจะเจ็บมากพอๆกับข้อเท้าซ้นเลยล่ะ เมื่อเวลาผ่านไปซาร่าก็พบว่าตัวเองฝันกลางวันว่าได้กลับไปติดต่อเดฟอีกรอบตอนที่เธอกำลังทำความสะอาดบ้าน เธอเจอของที่เดฟลืมเอาไปด้วยบางอย่าง และบางทีความอยากจะติดต่อกลับไปนั้นก็ท่วมท้นเหลือเกิน เหมือนความหิวข้าวหิวน้ำที่รุนแรง สิ่งนี้เกิดขึ้นก็เพราะ VTA กำลังถูกกระตุ้นอีกแล้ว ศูนย์กลางของแรงผลักดันและการได้รับการตอบแทนที่ขับความรู้สึกอยากได้อยากมี ส่วนเดียวกับของสมองที่ได้รับการกระตุ้นตอนเริ่มของเรื่องราวนี้นั่นเอง อารมณ์ปั่นป่วนก็ไปกระตุ้นระบบเตือนภัยของร่างกายซาร่าด้วย นั่นคือแกนความเครียด เพราะเธอปล่อยฮอร์โมนออกซิโทซินออกมาน้อยลง ก็ดูเหมือนว่าจะรับมือกับความรู้สึกได้ยากเหลือเกิน แต่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป สมองส่วนสั่งการของศูนย์ประสาทสูงก็จะได้รับการกระตุ้น ส่วนนี้มีหน้าที่มองหาเหตุผลและควบคุมแรงกระตุ้นเฉียบพลัน มันจะเหยียบเบรกให้ความอยากที่ไร้เหตุผลนี้ ดังนั้นความอยากจะส่งข้อความหาเดฟก็จะค่อยๆ ลดลงไปช้าๆ นี่ไม่ใช่การเลิกราครั้งแรกของซาร่า และเธอก็รู้ว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปเธอก็จะดีขึ้นเอง ตอนเธออายุน้อยกว่านี้สมัยเป็นวัยรุ่น เธอฟื้นตัวจากการเลิกรายากกว่านี้เยอะเลย นั่นเพราะว่าสมองส่วนสั่งการของศูนย์ประสาทสูงกำลังเจริญเติบโตอยู่ วัยรุ่นจึงมีแนวโน้มที่จะมีกลไกการควบคุมตัวเองได้ดีน้อยกว่าในสถานการณ์แบบนี้ และในไม่ช้าซาร่าก็รู้สึกอยากจะเจอคนใหม่ และเธอก็ได้ก้าวขึ้นรถไฟเหาะตีลังกาที่เราเรียกว่าความรักอีกรอบ
แม้เราจะแตกต่าง แต่เราก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ใช่แล้ว เราทุกคนรู้สึกมีชีวิตชีวาและรับรู้ถึงปัจจุบันได้ดีในช่วงขณะนี้ แต่ก็มีปัญหาอยู่ เพื่อนเอ๋ย ความรู้สึกตอนนี้ที่จริงแล้วล่าช้าเล็กน้อย สมองของเราใช้เวลาประมาณครึ่งวินาทีในการแปลข้อมูลเข้าสู่มโนสำนึกของเรา ถ้าคุณลองคิดดูในทางเทคนิคแล้ว อนาคตได้เกิดขึ้นแล้ว แต่เราแค่ไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนั้นในตอนนั้น และไม่ใช่แค่นั้น ประสาทสัมผัสต่างๆของเรารับข้อมูลแต่อย่างตามจังหวะของมันเอง ซึ่งหมายความว่าสมองของเราต้องสร้างสัมพันธ์บางส่วนขึ้น เพื่อให้เรารับรู้ถึงปัจจุบันได้อย่างราบรื่น มันเหมือนกับว่าสมองของเรากำลังพยายามปะติดปะต่อข้อมูลทางประสาทสัมผัสของสัตว์ประหลาดแฟรงเกนสไตน์เข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์และทำให้ดูสวยเป๊ะ แต่มันเริ่มสุดโต่งมากขึ้นนักวิจัยพบว่าพวกเขาเข้าไปยุ่งกับการรับรู้นี้ได้ เมื่อความล่าช้ามาตรฐานนั้นถูกเอาออกไป สมองของเราจะสับสนและทำให้เรารู้สึกว่าผลกระทบนั้นเกิดขึ้นก่อนการกระทำที่กระตุ้นผลกระทบนั้น มันเหมือนกับว่าคุณได้ยินเสียงกริ่งประตูก่อนที่คุณจะกดปุ่มจริงๆ แปลกเนอะทำไมสมองของเราจึงถูกหลอกได้ง่ายจัง นั่นเป็นเพราะจิตสำนึกของเรามีงานมากมายที่ต้องทำ เราต้องแปลโลกรอบตัวเรา คิดถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ และคิดว่าจะทำอะไรต่อไป ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลา ซึ่งไม่ดีนักเมื่อคุณเผชิญกับอันตรายที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ลองนึกภาพสัตว์ป่าอันตรายกระโจนเข้ามาหาคุณสิ ถ้าคุณต้องคิดอย่างมีสติว่าจะตอบสนองยังไง คุณก็จบเห่ โชคดีที่สมองของเรามีชุดอุปกรณ์สำหรับรับมือเหตุฉุกเฉินซึ่งจะทำงานในเวลาที่เราต้องการมากที่สุด รีเฟล็กตกใจคือการตอบสนองที่เร็วที่สุด ซึ่งเกิดจากเสียงหรือการเคลื่อนไหวกระทันหัน ภายใน 5 มิลลิวินาที กล้ามเนื้อจำนวนมากจะถูกกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยา และคุณก็เริ่มเคลื่อนไหวก่อนที่คุณจะรู้ตัวด้วยซ้ำ ถ้าเรามีเวลาเพิ่มขึ้นอีกสัก 2-3 มิลลิวินาที สมองของเราก็จะทำหน้าที่ได้อย่างน่าสนใจมากขึ้น อะมิกดาลาซึ่งเป็นสถานที่แรกของสมองเราในการประมวลผลอารมณ์ ใช้เวลาประมาณ 12 มิลลิวินาทีในการประมวลผลภัยคุกคาม มันไม่ได้ซับซ้อนมาก แค่ตรวจจับอันตรายได้ง่ายๆ อันที่จริง การกระทำที่ดีที่สุดบางอย่างของเราทำโดยปราศจากการตัดสินใจอย่างมีสติ ทุกสิ่งที่เราทำในเวลาน้อยกว่าครึ่งวินาทีเช่น การตีลูกบอล หรือรู้สึกถึงสายตาของใครบางคนนั้นทำโดยอัตโนมัติ เพราะงั้น ในขณะที่จิตสำนึกของเรานั้นยอดเยี่ยมสำหรับกลยุทธ์ระยะยาว การกระทำที่ดีที่สุดบางอย่างของเราก็สำเร็จได้โดยปราศจากมัน แต่ไปที่คำถามจริงกัน ความคิดอาจแตกต่างกันไป แน่นอนว่าเราทุกคนรู้เรื่องนั้น เพราะเราใช้ชีวิตแบบนั้น การเลือกอาชีพหรือวิธีเลี้ยงลูกนั้นต้องใช้ความคิดมากกว่าการเลือกว่าจะใส่ท็อปปิ้งอะไรในไอศกรีมของคุณ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าความคิดนั้นเร็วแค่ไหน คือว่าเราต้องใช้รถเฟอร์รารี่เพื่อตามสมองของเราให้ทัน หรือใช้จักรยานก็พอ นักวิทยาศาสตร์บางคนหาคำตอบให้คำถามยากๆนี้ โดยการวัดว่าเรารับรู้ข้อมูลที่เรารวบรวมผ่านประสาทสัมผัสของเราได้เร็วแค่ไหน ปรากฏว่าเราตรวจจับสิ่งเร้าที่คงอยู่ได้ 50 มิลลิวินาที นั่นคือประมาณ1ใน 20 ของวินาที ในกรณีที่คุณนับนะ เอาล่ะ ถ้าเรากำลังพูดถึงการตรวจจับและการตอบสนอง ลองใช้การตอบสนองต่อเสียงสตาร์ทเป็นเกณฑ์มาตรฐานกัน เร็วปานสายฟ้าแลบใช้เวลาแค่ 150 มิลลิวินาทีเท่านั้น แต่ความเร็วของเส้นทางประสาทของเราขัดขวางความคิดที่เร่งรีบของเราได้ ในสมัยก่อน นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าความเร็วในการส่งข้อมูลไปยังประสาทของเราคือ 35 เมตรต่อวินาที แต่ด้วยการวิจัยสมัยใหม่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเส้นประสาทที่มีฉนวนอย่างดีบางส่วนเคลื่อนที่ได้เร็วถึง 120 เมตรต่อวินาที นั่นเทียบได้กับรถยนต์ที่เร็วที่สุดในโลก เช่นแอสตันมาตินหรือแมคคาเรน เมื่อคุณพูดแบบนั้น ความเร็วของความคิดค่อนข้างเร็ว แต่ไม่ต้องกังวล คุณไม่จำเป็นต้องฝึกฝนเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้ทันกับสมองของคุณเอง คุณอาจจะหยุดคิดด้วยซ้ำว่าในหนึ่งวันคุณมีความคิดมากแค่ไหน คำถามนั้นก็นับเป็นความคิดเหมือนกันรู้ไหม แจ้งเตือน spoil มันมากกว่าที่คุณคิด แต่ละวินาทีที่คุณตื่นจนถึงช่วงเวลาที่คุณหลับไป และอาจจะหลังจากนั้นด้วย สมองของคุณครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา ความคิดบางอย่างอาจเป็นเรื่องง่ายๆ เช่น ฉันต้องซักผ้า หรือฉันควรโทรหาแม่ บางความคิดอาจซับซ้อนกว่านั้น เช่น ความหมายของชีวิตคืออะไร หรือเรารักกันได้ยังไง เชื่อไหมว่าจากการศึกษาในปี 2020 พบว่าคนทั่วไปมีความคิดมากกว่า 6,000 เรื่องต่อวัน คิดเยอะจริงๆเนอะ การวิจัยใช้การสแกนสมองเพื่อติดตามเมื่อความคิดใหม่ๆเริ่มขึ้นในขณะที่ผู้เข้าร่วมกำลังพักผ่อนหรือดูภาพยนตร์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกความคิดจะถูกสร้างขึ้นมาอย่างเท่าเทียมกัน ความคิดบางอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขและตื่นเต้น ในขณะที่บางความคิดอาจจะทำให้เราผิดหวังและทำให้เรากังวล สำหรับคนส่วนใหญ่ ความคิดด้านลบเหล่านั้นก็เลิกคิดได้ยาก นอกจากนี้ คุณรู้ไหมว่าบุคลิกภาพของคุณส่งผลต่อความคิดต่างๆที่คุณมี คนที่กระวนกระวายใจเล็กน้อยมักจะมีความคิดมากกว่าคนที่ใจเย็น แต่อย่ากังวล การมีสมองที่อื้ออึงก็ไม่ได้หมายความโดยอัตโนมัติว่ามีบางอย่างผิดปกติในตัวคุณ บางครั้งสมองของเราก็ยังสร้างความคิดที่ล่วงล้ำ ซึ่งอาจก่อกวนหรือทำให้อารมณ์เสียได้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องปกติที่จะมีความคิดในลักษณะนี้เป็นครั้งคราว แต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วรบกวนกิจวัตรประจำวันของคุณ คุณก็ควรลองพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญดู แล้วความคิดเหล่านี้มาจากไหน เซลล์ประสาทหรือเซลล์ประสาทในสมองของคุณมีหน้าที่ในการสื่อสารกับเซลล์อื่นๆ โดยการสร้างสารสื่อประสาท ซึ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ของเซลล์ประสาทซึ่งสร้างความคิด แต่ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนความคิดล่ะ ก็เป็นไปได้ เทคนิคต่างๆ เช่น การเจริญสติ และการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการฝึกอบรม จะช่วยคุณจัดการกับความคิดที่ไม่ต้องการ และทำให้คุณมีสภาพจิตใจที่ผ่อนคลายมากขึ้นได้ สมองของเราค่อนข้างคล้ายกับกล้ามเนื้อที่ช่วยให้เราเคลื่อนที่ไปมา เราฝึกมันเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ ในระดับหนึ่งนะ ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนความคิด แต่สิ่งสำคัญคือมันส่งผลต่อคุณยังไง และได้อะไรจากความคิดเหล่านั้น เมื่อพูดถึงสิ่งแปลกๆที่สมองทำได้ ข่าวที่น่าเหลือเชื่อบางข่าวเพิ่งมีการเผยแพร่ในชุมชนวิทยาศาสตร์ นักวิจัยค้นพบคลื่นสมองประหลาดในปลาหมึก ใช่ คุณได้ยินถูกต้องแล้ว สิ่งมหัศจรรย์แปดแขนเหล่านี้มีคลื่นสมองประเภทหนึ่งที่เราไม่เคยพบมาก่อนในอาณาจักรสัตว์ เอาล่ะ ก่อนที่คุณจะจินตนาการถึงปลาหมึกตัวน้อยสวมหมวกอาบน้ำขนาดเล็กที่มีขั้วไฟฟ้ายื่นออกมา ให้ผมบอกคุณก่อนว่าการค้นพบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์ติดขั้วไฟฟ้าเข้ากับสมองของปลาหมึกโดยการผ่าตัด และมองเห็นกระบวนการการคิดของพวกมันได้ โปรเจกต์ที่น่าทึ่งบันทึกสมองของปลาหมึกยักษ์ที่เคลื่อนไหวไปมาได้ตามต้องการเป็นครั้งแรก และผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งมาก นักวิจัยค้นพบว่ารูปแบบคลื่นสมองบางส่วนคล้ายกับที่พบในศูนย์ความจำของมนุษย์ นี่ชี้ให้เห็นว่าวิวัฒนาการเบนเข้าอาจมีบทบาทในเรื่องนี้ คุณอาจถามว่าวิวัฒนาการเบนเข้าคืออะไร มันคือเมื่อสัตว์สองชนิดที่ต่างกันกลับมีลักษณะเหมือนกันแม้ว่าพวกมันจะไม่ได้มีบรรพบุรุษร่วมกันก็ตาม อีกตัวอย่างหนึ่งที่เหมือนกันของวิวัฒนาการเบนเข้าคือโลมาและค้างคาว ทั้งคู่ใช้เสียงเพื่อค้นหาว่าพวกมันอยู่ที่ไหน แต่สภาพแวดล้อมของพวกมันแตกต่างกันสุดๆ ทั้งในหมู่นักวิทยาศาสตร์และผู้ที่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ต่างก็มองว่าปลาหมึกนั้นน่าสนใจ จากความทรงจำอันน่าทึ่งของพวกมัน ไปจนถึงความสามารถในการพรางตัว สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถือว่าเหลือเชื่อทีเดียว เป็นที่รู้กันดีว่าพวกมันใช้วัตถุเพื่อแก้ปัญหา และพวกมันก็ฝันด้วย ใช่ คุณฟังถูกแล้ว รอยลอกสีที่เรามองเห็นได้ทั่วผิวของมันขณะที่มันหลับ แสดงให้เราเห็นว่าพวกมันเองก็อาจกำลังฝันอยู่เช่นกัน แต่หมึกยักษ์นั้นศึกษาได้ยากมาก พวกมันสัมผัสทุกส่วนของร่างกายด้วยแขนยาวเหล่านั้น ซึ่งหมายความว่าพวกมันไม่มีปัญหาในการถอดวัตถุติดตามที่นักวิทยาศาสตร์อาจติดตั้งไว้ที่ตัวพวกมัน